กาโนรักคุณสวัสดีครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์นะครับพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในการนำเสนอข้อมูลนะครับเทปนี้เราจะเป็นเรื่องของเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์นะฮะยังคงเป็นดอกเห็ดหลินจือนะครับในส่วนที่เป็นสปอร์นะที่เราสามารถนำเอามาใช้กับแผลภายนอกได้แต่วันนี้ครับมันจะเป็นการผสมระหว่างดอกของเห็ดหลินจือเนี่ยเราสามารถเอามาผสมกับยาสีฟันกาโนเฟรช นะครับหรือว่ายาสีฟันกาโน่ซึ่งผสมเห็ดหลินจืออยู่แล้วในยาสีฟันนะนะแล้วก็มีสารสกัดจากใบมิ้นท์นะครับทีนี้เราจะใส่ สปอร์ของเห็ดหลินจือเนี่ยผสม เข้าไปอีกถามว่าทำไมต้องผสมเข้าไปอีกก็ ถ้าเกิดเราอยากได้ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นนะครับเราก็สามารถกระทำได้ นะทีนี้วิธีการทำก็คือง่ายๆเราก็อาจจะใช้ภาชนะเล็กๆอาจจะเป็นถ้วยนะครับหรือว่าเป็นช้อนอะไรที่เป็นเล็กๆก็ได้นะครับเราก็ลวกน้ำร้อนก่อนก็ดีนะนะครับจะได้สเตอไรล์นะครับแล้วก็บีบยาสีฟันลงไป นะคือไม่อยากจะบอกว่าต้องเท่าปลายเม็ดข้าวโพดต้องเท่ากับ ลูก ขนุนหรือเท่ากับ เม็ดขนุนหรืออะไรแบบนั้นก็กะเอาตามแต่ว่าคุณจะใช้สำหรับทำอะไร นะฮะบีบลงไปแล้วก็ แกะแคปซูลของดอก เทยาลงไปแล้วก็เอาช้อน คนนะครับช้อนคนให้มันเข้ากัน นะให้มันกระจายตัวไอ้เจ้าดอกที่มันเป็นสปอร์เนี่ยมันไม่ละลายน้ำเพราะฉะนั้นมันก็จะไปกระจายตัวอยู่ในเนื้อเจลของยาสีฟัน นะครับแล้วคุณก็ใช้ไอ้สิ่งที่คุณผสมได้เนี่ยครับ เอาไว้ใช้ประโยชน์ดังต่อไปนี้นะข้อที่หนึ่งใช้ในบริเวณที่เกิดการอักเสบในช่องปากเช่นอาจจะมีอาการเหงือกอักเสบมีกลิ่นปากเพราะว่าอาจจะมีฟันผุอยู่ข้างในนะครับมีเหงือกอักเสบลักษณะแบบนี้จะใช้ได้ดีมาก นะฮะจะใช้ได้ดีมากๆเลยในกรณีนี้นะครับเราก็สามารถเอาไอ้ตรงเนี้ยป้ายไว้ก็ได้ นะครับแต่แนะนำนิดนึงนะครับใช้ไปให้หมดทีเดียวไปเลยแล้วจะใช้ครั้งต่อไปก็ค่อยผสมใหม่ นะครับผมจะไม่แนะนำให้ทำผสมเอาไว้เยอะๆนะครับมันจะไม่เหมาะเราควรจะใช้ครั้งต่อครั้งดีที่สุดนะครับอันที่สองครับ เราป้ายปากไปแล้วเราสามารถใช้ป้ายหัวริดสีดวงทวารได้ด้วยนะครับในกรณีคนที่เขาเป็นริดสีดวงทวาร นะครับคุณอาจจะ ทานยาเห็ดหลินจือของกาโน่เราอยู่แล้วนะครับอาจจะมียาแผนปัจจุบันนะยกตัวอย่างเช่นพวกดัฟลอน นะแต่ว่าดัฟลอนอย่าไปใช้เลยมันมันเป็นยี่ห้อนอกอะนะมันก็เป็นยา original มันก็จะแพงนะครับเราสามารถใช้ยี่ห้ออื่นที่ผลิตในเมืองไทยนะครับสนับสนุนคนไทยแล้วก็ได้ราคาที่ย่อมเยาลงด้วยนะครับในขณะเดียวกันประสิทธิภาพของยาก็ไม่แตกต่างกันเพราะว่าการที่เขาจะทำยาแผนปัจจุบันขายออกมาได้เนี่ยเขาต้องมีการเทียบสมมูลนะครับต้องให้มันเท่ากันอยู่แล้วกับยี่ห้อต้นตำรับ นะเพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะซื้อของไทยใช้ของไทยได้นะฮะแล้วก็ การป้ายหัวริดสีดวงทวารเนี่ยหลังจากที่ คุณ สมมุติว่านั่งแช่น้ำชานะครับนั่งแช่น้ำชาเพื่อให้ลดการเจ็บการอักเสบตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอาผ้าซับนะครับซับเสร็จเราก็เอาไอ้ส่วนผสมที่เรา ใช้ผสมเมื่อสักครู่นี้ฮะป้ายป้ายเข้าไป นะครับแล้วเราก็ล้างมือเสร็จเรียบร้อยนะมันอาจจะรู้สึกเย็นๆหรือว่าเฉอะแฉะนิดนึงก็ก็อดทนเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้เราไม่สบายตัวมากมายอะไร นะครับนะตรงนี้ก็สามารถใช้ได้ครับอันที่สามครับใกล้เคียงกันนะครับก็คือเราจะใช้ดอกผสมยาสีฟันเนี่ยครับสวนล้างช่องคลอด บางคนบอกเฮ้ยมันแปลกประหลาดเกินไปหรือเปล่านะครับยาสีฟันก็ต้องเอาไว้แปรงฟันจะเอาไปใช้ตรงอื่นได้อย่างไร นะครับยาสีฟันกาโน่เนี่ยไม่ได้ผสมฟลูออไรด์นะครับแล้วก็เป็นยาสีฟันที่ผสมสารสกัดสมุนไพร นะเพราะฉะนั้นนะครับเรามีข้อแนะนำเพิ่มเติมว่า คุณสามารถใช้ดอกที่ผสมกับยาสีฟันตรงนี้ นะครับ ป้ายเข้าไปในช่องคลอดอาจจะเอานิ้วนิ้วมือเนี่ยล้างให้สะอาดก่อนป้ายนะครับเข้าไปในช่องคลอดก็ได้หรือนะครับผสมกับน้ำสุก ที่เย็นแล้วนะเล็กน้อย นะครับ คนให้เข้ากันมันก็อาจจะมีฟองๆหน่อยๆแล้วก็สวนใช้ลูกยางเนี่ยสวนบีบเข้าไปในช่องคลอดก็ได้ เพื่ออะไร เพื่ออะไรบางคนบอกแปลกใจจังเลยทำเพื่ออะไร จากประสบการณ์นะครับที่บริษัทกาโน่เนี่ยได้เปิดมา ยี่สิบห้า ปีในปีนี้นะนะครับเรามีประสบการณ์สะสมอยู่เยอะ ตรงนี้เราจะใช้ช่วยเหลือผู้หญิงที่มีภาวะตกขาวบ่อยๆซ้ำซาก นะครับตกขาวอาจจะมีการติดเชื้อได้หลากหลายรูปแบบอ่ะมันอาจจะเป็นเชื้ออะไรอันนั้นเราเราก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับบางคนติดเชื้อแบคทีเรียบางคนติดแคนดิดานะครับมันก็มีหลากหลายอะนะหลากหลายลักษณะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้า สมดุลในช่องคลอดไม่ดีนะครับเอ่อมันก็จะเกิดการติดเชื้อลักษณะพวกนี้ได้ง่าย นะฮะเพราะนี้ภาวะไหนที่ทำให้สมดุลไม่ดีบ้างล่ะนะบางคนยกตัวอย่างเช่นนะครับคนที่ชอบใช้น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นบ่อยๆพวกนี้มันจะทำให้สมดุลในช่องคลอดเสียไป นะฮะแล้วก็คนที่อาจจะ กินยาปฏิชีวนะ ยาแผนปัจจุบันเพื่อรักษาโรคอะไรอย่างอื่นสักอย่างของเขาอยู่อ่ะกินติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะนะมันก็จะมีผลต่อแบคทีเรีย normal flora ในช่องคลอดด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อก็คือเป็นสาเหตุต่างคนต่างมีสาเหตุไม่เหมือนกันนะครับแต่เราสามารถใช้วิธีนี้ช่วยเหลือเขาได้ นะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่พิสดารหรือว่าเป็นเรื่องที่ผิดแปลกหรือว่าแปลกประหลาดแต่อย่างใดนะครับมันมีความปลอดภัยอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็ช่วยคนได้มากจริงๆด้วยนะฮะในกรณีนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการผสมดอกและยาสีฟันนะครับถ้าคุณชอบกดไลค์กดติดตามนะครับแชร์ให้คนที่เราอยากให้เขาได้รับรู้อะไรดีๆแบบนี้ได้รับทราบนะครับแล้วผมสัญญาครับวันหลังเราก็จะนำเสนอข้อมูลดีๆแบบนี้ ให้ใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกาโน่รักคุณสวัสดีครับ